เอาละครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันนะครับผม นะผมไปเดี๋ยววันนี้เราจะเอาโกเบกลับบ้านนะทุกคนนะเอาโกเบกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวจะเอา โกเบไปจอดที่บ้านเสร็จปุ๊บเดี๋ยวค่อยมาเอาแคทไป เดี๋ยวค่อยมาย้ายแคทไปไอ้นี่แล้วกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวค่อยมาย้ายแคทไปไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ย้ายไปช่วยไอ้บ้ากว่าจะนึกได้ <laughs> ตายไปเดี๋ยวลุยกันเลยครับผม เดี๋ยวกูบีกลับบ้านก่อนละกันนะครับผมนะ กลับบ้านในที่นี้ผมก็คือกลับบ้านตรงนี้นะครับทุกคนนะครับ <laughs> กลับบ้านตรงนี้นะครับผม กลับตรงนี้กลับตรงนี้นี่ เป็นไงแล้ว <laughs> หาเรื่องครับงานไม่หาแต่เรื่องครับผมนะ งานไม่หาแต่เรื่องครับ นี่ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ ทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้นี่กูวิ่งตามคลองไปเลย นะครับผม <laughs> เดี๋ยวคลิปมันจะเสียเวลานะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผม มึงอย่าชนต้นไม้นะเว้ยนี่ไงนี่ไงขึ้นขึ้นนี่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  ขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่ เฮ้ยติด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 อย่าติดดิลูกพี่ อย่าติดดิไปได้อยู่นะผมไปได้อยู่ไปได้อยู่ ไม่มีติดครับผมนี่เป็นไงเล่า เดี๋ยวไปจอดไว้บ้านก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ บ้านในที่นี้ผมก็คือบ้านในอันนี้นะครับผมนะบ้านในเมืองนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าตรงไหน นะ <laughs> ครับเดี๋ยวไปจอดไว้ก่อนแล้วกันนะ คือมันจะจอดได้หลายคันหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย ค่อยๆเลี้ยวนะครับทุกคนเนี่ยมันคว่ำเพราะผมเลี้ยวแรงๆนี่แหละผมยังเกลียดเลยเนี่ย แล้วรถนี่ก็โยกโยกนะผม <laughs> ยิ่งรถไอ้คัน10 ล้อยิ่งโยกใหญ่เลยนะครับโยกมากๆเลยนะ เอาจอดไว้ไหนดีวะบ้านเรา คือมันไม่มีที่ตั้งบ้านเลยนะทุกคนนะ มันไม่มีที่ตั้งบ้านเลยนะ ผมก็เลยมาจอดไว้บ้านหลังนี้แหละนะครับ เดี๋ยวรถปูนรถปูนรถปูน ผมก็เลยจะมาไว้บ้านหลังนี้แหละยังไม่ได้เอาลงนะครับ ตัดหน้าแม่งเลย <laughs> อย่าชนเลยอย่าชนอย่าชนอย่าชน โอ้เดี๋ยวขอโยกหน่อยละกันนะผมนะ เฮ้ยเพิ่งบีบแต่เลยจะบีบแต่ทำไมโอ้โหอะไรวะเนี่ยผมก็เลยจะมาไว้บ้านหลังนี้เลยครับมันแคบหน่อยนะเนี่ยสองหลังเนี่ยนะครับสองหลังเลย เนี่ยสองหลังนี่เลยนะครับจะจอดไว้นี่แหละแถวๆนี้แหละนะครับ ตรงนี้ก็เอ้ยตรงนี้เป็นสนามฟุตบอลเลยนี่หว่า ก็ไปจอดไว้นี่เลยเนี่ยจอดไว้นี่เลยทำลงจอดรถอะไรก็ว่าไปนะ ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะ <laughs> ไหนดูดิลงจอดรถก็จอดได้หรือเปล่าวะนะมีลงจอดรถหรือเปล่าไหนดูดิ ลงจอดรถนะผมลงจอดรถนะครับนี่ไงลงจอดรถอ่ะเอ้ย เย็ดเคลวางได้เปล่าเนี่ยวางไม่น่าได้ครับ <laughs> เฮ้ยวางได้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 เย็ดเค ยังไงวางได้ มันต้องอย่างงี้ดิต้องพ่อหนุ่มคนนี้ เดี๋ยวหาดีๆก่อนนี่ไง อู้วางได้เลยทุกคน ไหนวะทางเข้าอยู่ไหนวะนี่ทางเข้าอยู่นี่ทางเข้าอยู่นี่ ทางเข้าอยู่ข้างหน้า กูมันจะหันอะไรเร็วขนาดนี้วะเนี่ย มันจะหันเลยอะไรเร็วขนาดนี้ เราจะหันหน้าไปฝั่งนู้นนะทุกคนนะ หันลงจอดรถไปฝั่งนู้นนะปั๊บนี่ไงเย็ดเค โอ้ย นี่ไง เราได้ลงจอดรถแล้วทุกคน นี่จอดได้หลายคันมากเลยนะเอาก็เดี๋ยวโกเบจอดไว้นี่ก่อนแล้วกันนะ โกเบจอดไว้นี่ก่อนส่วนบ้านเราก็อยู่บ้านหลังนู้นนะครับโอเคนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปเอาแคทมาก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ แคทกูอยู่ไหนวะแคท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  หาแคทก่อนแล้วกันนะทุกคนนะหาแคทก่อนหาแคทก่อน โอ้โหดูดิโอ้โหรถแม่งกระจัดกระจายรถกู <laughs> บ้าเอ้ย นี่แคท โอเคเดี๋ยวเราจะเอาแคทขึ้นไปช่วยไอ้นี่นะทุกคน เอาแคทไปช่วยเอาแคทไปช่วยเขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยว เอาเดี๋ยวจะเอาแคทไปช่วยนี่ แคท บูมยาวนะครับ นะ แคทบูมยาวแม่งพูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับทุกคน ปึ๊บโอเค ปึ๊บอ้าว <laughs> บิดเอวบิดเอวบิดเอวนะครับ ไป ตึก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 เดินไปแล้วผมเดินไปแล้วครับ ไอ้นี่มึงมามุ้ยหยามามุ้ยหยาอะไรเดี๋ยวก็ ล่วงซะเลยไม่โคจกเอาซะเลยในบ้า
Você está.
โอ้เดินเร็วชิบหายเลยทุกคน
Que delícia! Pamonha!
เราต้องทนฟังมันอีกใช่ไหมเนี่ย
Aproveitar! Pamonha! Preço baixo, qualidade, bom atendimento, você encontra aqui
เราต้องทนฟังมันนะผม <laughs> ทนฟังมันนะครับโอ้ โหอะไรวะเนี่ย
no carro da pamonha. Alô, minha amiga! Alô, meu amigo!
เบาๆหน่อยลูกพี่ขึ้นเบาๆ
Vai uma pamonha aí?
หน่อย
Corre pra cá e aproveite, ou entregamos aí na sua residência.
โอ้โหขึ้นแรงแต่ว่าขึ้นแรงแต่
O nosso carro está passando bem pertinho da sua casa.
ว่า โอ้เดี๋ยว
Aproveite! Deliciosas pamonhas pelo menor preço. Venha conferir aqui em nosso carro.
ได้อยู่แล้วผมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Pamonhas cremosas, pamonhas deliciosas.
ขึ้นแรงจังเลยขึ้นแรงมากเลยเนี่ย
O carro da pamonha está passando na sua rua,
โอ้สวิงเร็วจังวะป่าเลย
bem pertinho de você.
เดี๋ยวก็ตก
Pamonha,
ผมรำคาญไอ้นี่ครับไอ้มะมุยหยามามุยหยาอะไรเนี่ย
pamonha, pamonha.
<laughs> มะมุยหยามามุยหยาอยู่ข้างกูเลยรำคาญที่ป่ายเลยนะ
Pamonha, pamonha, pamonha. O carro da pamonha está passando na sua rua, bem pertinho da sua casa.
ใจเย็นเด้ลูกพี่ ไม่รู้มันขายอะไรนะทุกคน <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันขายอะไรนะ
Deliciosas pamonhas, pamonha, pamonha, pamonha.
โอ้เราก็ขึ้นเร็วเหมือนกันนะ
Venha conferir aqui em nosso carro. Pamonha gostosa, pamonha cremosa. Venha aproveitar. Pamonhas quentinhas, do
โอเคเรียบร้อยครับผม นะ กูรำคาญไอ้ชาไอ้บ้านี่
Que você sempre gostou. O carro da pamonha está passando na sua rua, bem pertinho da sua casa.
<laughs> รำคาญ ไป รำคาญ ชิบหายเลย ไปหนี
É só você acenar com a mão que o carro da pamonha para aí.
เฝ้าหนี รำคาญมากเลยนะทุกคนครับ รำคาญสุดๆเลยนะไอ้มะมุยหยาอะไรเนี่ยโอ้โห เป็นรถที่ผมรำคาญมากเลยนะ ไปเดี๋ยวเราค่อยๆไปแล้วกันนะทุกคนนะ เราอย่าให้รถคว่ำนะทุกคนนะ ไปอ๋อ ถ้าขับมุมมองนี้มันไม่น่าคว่ำหรอกเพราะว่ามันบังคับกับเส้นได้ไง มันบังคับไปได้ง่ายบังคับได้ง่ายนะทุกคน เขาเตือน40อ่ะเขาบังคับ40นะครับทางนี้ โอ้มีอ้อยเลยว่ะเดี๋ยวเอารถตัดอ้อยมาตัดดีไหมเนี่ย <laughs> ให้ตายเดี๋ยวแค่นี้ ด้านซ้ายเราก็เป็นทางรถไฟนะทุกคนนะทางรถไฟนะครับแต่รถไฟเราไม่ได้วิ่งหรอกนะครับ ปึ๊บไปเรื่อยๆครับผมเรื่อยๆครับเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะครับผมนี่ ถึงสะพานแล้วโอเคเดี๋ยวจะไปช่วย เดี๋ยวจะไปช่วยนะครับเอาไปช่วยไอ้นี่ เอาไปช่วยนี่แหละบูมยาวนะครับผมบูมยาวไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะ หลังจากคลิปที่แล้วเราช่วยโกเบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สายช่วยครับผมเราสายช่วยนะครับสายช่วยช่วยอย่างเดียวนะครับ ปึ๊บไป เราก็ทำลงจอดรถไว้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ ทำลงจอดรถไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อุ้ยช่วยคันนี้ก่อนดีไหมนี่ เดี๋ยวจะไปช่วยบูมยาวก่อนเดี๋ยวอันนี้ค่อยว่ากันโอ้นี่มันลงมันตกรถแล้วนี่ จากเมื่อก่อนมันอยู่บนรถเนาะเดี๋ยวนี้มันตกรถหมดแล้วเราต้องใช้ทางเบี่ยงนะครับทุกคนไม่ติดนะไม่ติดนะทางเบี่ยงไม่ติดนะ คลิปนั้นแม่งทางเบี่ยงติดเฉยรถติดเฉยเลยนะครับ เฮ้ยเกือบชนเสาไอ้บ้าเอ้ยไม่ได้มองทาง ไป หมอนไปเรื่อยๆครับผมนะไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเลย แล้วก็มีรถตีดินแล้วก็มีรถเกี่ยวคูโบต้านะครับผม แล้วก็มีรถไอ้นี่อีกแหละนะครับรถเกี่ยวคูโบต้า แล้วก็มีอะไรอีกวะจำไม่ได้แล้วอ่ะ เอ้ยมึงอย่าออกมาแล้วเว้ยโหเกือบไปแล้วไง หลุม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  ความไปครับผมความหลุมไปครับ โอ้หลุมหลุมหลุมอันตรายนะครับอันตราย โอ้หลุมอันตรายนะครับทุกคน โอ้โห เนี่ยไอ้หลุดโค้งตรงนี้แหละไอ้มุมยาวอะนะครับผมนะหลุดโค้งนะครับผม <laughs> เนี่ยมันหลุดโค้งตรงนี้แหละไอ้บ้าเอ้ยดูดิ นะครับ เอาจอดนี่แหละจอดนี่แหละอี จึ๊กโอเค จอดนี่แหละเดี๋ยวบุ๊บไม่เข้าลงเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลงไปเกาะขึ้นเลยครับนะ โอเคแล้วก็เดินข้ามไปเลยนะครับ ไปเดี๋ยวลงเทรลเลอร์เลยแล้วกันนะทุกคนนะ ลงมวงนี้แหละ ปื้อค่อยสมจริงดีนะ ปื้อ โอเค เอ๊ะผมรู้สึกว่าไอ้บูมไอ้ arm ตัว arm นี่มันสั้นนะมันสั้นกว่า ไอ้เนี่ยสั้นกว่าโกเบอะ ครับ แล้วผมรู้สึกไปเองก็ไม่รู้นะทุกคนนะ โอเค ว้า ไม่มีรถใช่ไหมไม่มีรถใช่ไหม ไม่มีรถใช่ไหมไม่มีรถใช่ไหม ไม่มีรถครับผม ฟ้าบโอเค โอ้โหมึงจะกระเด้าทำไมเนี่ย <laughs> โอเค ยกขึ้นนะผม จะขย่มทำไมวะเนี่ย โอเคโอ้ลงยากเหมือนกันนะเนี่ย มันก็ไม่ยากครับผมลงเรื่อยๆครับลงบ่อยๆมันก็ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ ไปกันเลยไปกันเลย ไปกันเลยครับผมไปกันเลยมาดูกันว่าเราจะเกาะขึ้นหรือเปล่านะครับผม ตึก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  มาดูกันมาดูกันมาดูกัน โอเค มาเราจะเกาะมองนี้แล้วกันนะทุกคนนะ เราต้องมาเกาะอยู่ตูดดีกว่า เกาะมองนี้ครับจะได้เห็นภาพชัดๆนะทุกคน มึงอย่าเพิ่งบีบแต่ได้กูจะช่วยไอ้บ้าเอ้ย <laughs> จะบีบแต่ทำไมวะเนี่ย มานี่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  เกาะมาเกาะมาปึ๊บ อะไรวะเนี่ยมันเกาะไม่ได้นะทุกคนนะ ปึ๊บมานี่มานี่มานี่ เฮ้ยมาแล้ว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  ปึ๊บกดลงหน่อยนะครับโอ้โหไม่ได้มันทะลุแท็กว่ะ โอ้โหแล้วดูคว่ำ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขึ้นหรือเปล่าไม่ขึ้นว่ะทุกคน โอ้งานยากแล้วดิงานยากแล้ว งานยากแล้วงานยากแล้ว ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหมเอ้ยเอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นอึ๊บอึ๊บโอ้โหไม่ขึ้นนะ <laughs> ขึ้นไม่ขึ้นอีก ไม่ขึ้นนะทุกคนนะ ไม่ขึ้นว่ะทำไมวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย ขึ้นดีขึ้นดี โอ้โหตัวเฟรมก็พังหมดแล้วมั้งนี่ อันนี้เป็น 23 GC เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็น บูมยาวนะทุกคนไว้ลอกคลองนะครับ ว่าจะเอาไปใส่งาน ไป meeting สักหน่อยโอ้โห เรียบร้อยเลยครับผม เฮ้ยมาแล้ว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 โอ้โหไม่ได้อีกอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันขึ้นยากจังวะ ขึ้นยากจังวะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคมาแล้วมาแล้วเฮ้ยไม่ขึ้นอีกเหรอเฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้โหเกือบโดน <laughs> ไม่โดนไม่โดนโอ้โหลงดังปักครับผมลงโคตรแรงอ่ะโอ้โห ลงดังปักเลยนะโอ้โหลงอย่างแรงนะไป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  ไปก่อนไปก่อนไปก่อนไปไปไปลูกพี่ไป ไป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  อะไรวะเนี่ย โอ้โห นะผมโอ้โหลงดังปักเลยครับเมื่อกี้ครับเราได้13 นาทีโอเค ไปช่วยเรียบร้อยครับประมาณนี้แหละเดี๋ยวไปเช็คงานก่อนนะครับนี่เดี๋ยวไปเช็คงานก่อน โอ้โหดูกระจกไม่แตกวะ ดีนะกระจกไม่แตกอะ <laughs> นะครับผม สตาร์ทติดครับผม สตาร์ทติดนะเร่งเครื่องไม่ได้นะตรงคันนี้นะครับ โอเคใช้ได้ครับผมใช้ได้นะ บุ้งกีดำผมไม่ค่อยชอบเลยบุ้งกีดำอะ ครับกระจกแม่งทึบชิบหายนะครับผม <laughs> กระจกอย่างทึบเลยครับโอ้โอเคปื้อใช้ได้ครับผมใช้ได้นะ ความเร็วก็ช้าไปนิดนึงนะครับ ความเร็วช้ามากเพราะว่าผมปรับเจ้าแคทคันนี้นะครับ ปื้อ โอเคใช้ได้ครับผมใช้ได้นะปื้อลอกดินลอกหญ้าออกครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้เลยแหละ ปื้อนี่ลอกหญ้าออกสบายสบายเลยนะครับทุกคนนะนี่ โอเคโอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเอากลับบ้านกันเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวเดินกลับบ้านเลยแล้วกันนะครับ โอ้มันเดินแค่5เองเหรอวะนะ เดินช้าชิบหายเลย กูเดินแค่5เองนะครับทุกคน โอ้ผมว่าจะเดินไปเอาไปไว้ลงจอดรถอะนะครับ ไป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  เดินแค่5เองนะครับ โอ้โหเดินช้าชิบหายรู้ลงจอดรถก็ไกลพอสมควรเลยนะ ไกลมากอยู่นะ ครับผมโอเคเดี๋ยวผมเดินค่อยเดินไปที่หลังก็แล้วกันเดี๋ยวผมเอารถไปเก็บไว้ก่อนเอาจอดเก็บไว้นี่ก่อนนะแล้วกันนะทุกคนนะ เราน่าจะมาซื้อที่ตรงนี้เนาะ <laughs> นี่เอาที่ตรงนี้ไว้ทำบ้านเนาะ ไม่เป็นไรหรอกนะครับเอาตรงนั้นแหละในเมืองนะครับอยู่ในเมืองหน่อยนะจะได้ใกล้ๆนะผมนะ โอเคจอดไว้ตรงนี้แหละ ไม่มีใครมาขโมยหรอกมั้งนะครับผมนะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไม่โคขึ้นเทรลเลอร์นะครับ เราจะแค่ขึ้นเทรลเลอร์แล้วก็จบคลิปกันเลยแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยมา ช่วยแล้วกันนะทุกคนนะก็ว่ากันไปนะผมนะ ไป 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 เอาขึ้นเทรลเลอร์ไว้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว save ก่อน save ก่อน save ก่อนเดี๋ยวเกม bug อีก เอาขึ้นเทรลเลอร์ไว้ก่อนแล้วกันนะ แล้วคันนั้นมาจอดไว้ทำไมเนี่ย เดี๋ยวผมบิดตัวแล้วไม่รู้ว่าจะบิดได้หรือเปล่านะ บิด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 นี่ไงบิดตัวรถ นี่ <laughs> บิดได้อยู่นะ อันนี้ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ปุ๊บอันนี้ดึงถอย ปึ๊บนี่ไงบิดได้อยู่ครับผม <laughs> บิดรถครับผมบิดเอาล้อหน้าออกนะครับบิดเพื่อเอาล้อหน้าออกนะครับ โอเค เดี๋ยวไปกลับรถไอ้เทรลเลอร์ก่อน บุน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 สับยก มา ปึ๊บถอยถอยถอย ไปเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าลูกพี่เดินหน้าอย่างนั้นแหละมึงปกปกปิ๊กปิ๊กอะไรเนี่ย ให้ตายเถอะโอเคขึ้นบริเวณนี้แหละเนาะ ไปเดี๋ยวขับขึ้นกันเลยครับผม ปกปกปิ๊กปิ๊กอะไรถ้ามันจกได้ผมใส่ล่วงแล้วนะไอ้บ้านะ ใส่ล่วงแล้ว คือมันจกไม่ได้มันขุดไม่ได้นะมันทำร้าย NPC ไม่ได้นะครับ นะผมก็เลย ปล่อยมันไปนะผมนะ ถ้าเป็นเหมือนใน GTA ตายนะผมนะ <laughs> ตายแน่นอนครับ ถ้ามาปิ๊กปิ๊กอย่างเงี้ย โอเค โหเดินเร็วจังวะพี่ <laughs> เดินเร็วชิบหายนะผมนะ เอ๊ะหมามุ้ยยามาอีกแล้วเหรอผมรู้สึกได้ยินเสียง ใช่ไหม เนี่ยได้ยินเสียงเนี่ย นี่เสียงจริงนะ โอ้ยหมามุ้ยยามามุ้ยยามาอีกแล้ว ไม่รู้มันคือมันขายอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนนะโอ้โหอะไรวะเนี่ย ขายอะไรก็ไม่รู้นะ เปิบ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 มาขึ้นเทรลเลอร์ครับผม เฮ้ยมันจะตกมันจะตก ไม่ตกหรอกเราเซียนแล้วเราเซียนแล้วนะครับผม เสียเรียบร้อยแล้วโอ้โหสบายขึ้นเทรลเลอร์แค่นี้สบายนะครับ จะตกจริงๆนะเนี่ย จะตกจริงๆนะ <laughs> จะว่าไปนะ เชียร์ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับ อ๋อได้อยู่ได้อยู่เด้อโอเค นะครับผม มันจะปีนขึ้นไปสูงจังวะ เปิดโอเค ปึ้งโอเคผมวางไว้แล้วนะ โอเค ดับเครื่องไป นะผมสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนนะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะว่าจะไปช่วยคันรถอะไรแล้วกันนะทุกคน เหลืออีกประมาณ3คัน4คันนะครับ อยู่ตรงนู้นด้วยนะครับแล้วก็อยู่ที่เหมืองนะเป็นรถคูโบต้าแล้วทุกคนนะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวเอาคลิปรถคันนี้ไปเก็บไว้ในบ้านก่อนแล้วกันนะทุกคนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ